สนับสนุนโดย New Vios ที อาร์ ดี Sportivo
ต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยชมผลงานของน้องต้อมน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่มากๆหนูเป็นช่วงแรกๆของ Miss Teen Thailand
แต่ก็เป็นมิสทีนคนแรกที่ได้เข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่อ๋อ no no เข้าหมดค่ะปุ๋ยสวรักษ์รุ่นแรกก็
เออสาวรักษ์
อ่
เข้า
ไง
าได้เข้า
แล้วก็ ปลาพรทิพย์ก็ก็เข้าแล้วก็มาต้อมรุ่นที่สามก็เข้า
อืม อืม
พี่ต้อมเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการถามพี่ต้อมพี่ต้อมเคยดูดวงมาเยอะเนี่ยเคยรู้ดวงตัวเองบ้างไหม ว่ายังไงก็ไม่สำเร็จเรื่องความรักเขาบอกนางบอกนางรู้ด้วยนะ
เอ้ยเหรอ
รู้เหรอ
เหรอทุกคนทักหมด
ใช่
อ๋อเหรอถ้างั้นลองมาดูพ่อหมอลักษณ์ของเราเป็นยังไง
ตามดวงนี้เป็นดวงชะตาที่แปลกคือแปลกไงคือตามวันที่เกิดอยู่ราศีพิจิก
ครับ
อืม
ตามเวลาเกิดลัคนาอยู่ราศีกัน
อืมอืม
แม่หมอแหม่มลองบอกสิราศีถ้าเกิดราศีกันพิจิกมีนอะไรพวกนี้อันนี้คืออาทิตย์อยู่พิจิกลัคนาตามเวลาเกิดอยู่กัน ชีวิตของความรักจะเป็นยังไง
ความรักไม่สมหวังปะทอง
คนโดยส่วนใหญ่ไม่ได้สาปแช่งคุณ
ค่ะ
อยู่ราศีกันพิจิกมีนโดยสถิติแล้วมักจะอาภัพเรื่องความรัก สมหวังในวันนี้ผิดหวังในวันหน้า มิอาจจะมีคู่ครอง ไปยาวนานตลอดรอดฝั่ง
อืม
ยกเว้นเสียแต่ว่าได้คู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคู่อายุห่างกว่ากันมากๆที่คบกันไม่กี่ปีเขาก็ตายจากอย่างเงี้ยนะ
อืม
ว้าย มีตายจากด้วยอ่ะ
อ้าวก็ถ้าเกิดว่าต้อมไปคบกับแฟนที่อายุสักแปดสิบห้าอย่างเงี้ยนะ
เออเออ
ต้อมจะเอา
เออหนูก็ว่าน่าจะดีนะ
มันเยอะไป มันเยอะไปอันนั้นตะบันหมากกินกันแล้วเอ้ยตายแล้วพ่อจ๋า
อ๋อโอเค โอเคโอเค
เออ
ตามดวงชะตาลัคนาสถิตราศีกันราศีนี้เป็นราศีของคนที่แปลกหนึ่งเป็นคนที่ยังงงตัวเองงงตัวเองว่าเป็นคนที่เกิดมานั้นมีอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนใคร
อืม
มักจะเห็นผีมักจะมี sixth sense มักจะมีลางสังหรณ์ที่ดีนึกคิดอะไรเอาไว้เดี๋ยวเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าอย่างที่นึกที่คิดหรือที่ฝันหรือที่เห็นเลย
จริงไหมฮะ ยังไงบ้างพี่
จริงเหรอ
จริง
เห็นผีเห็นไหม
เออ
เห็น
เห็นแบบไหน
ทุกวันนี้ก็ยังเห็น
ตอนนี้ไม่เห็นค่ะ
เห็น
เรื่องบางเรื่องเนี่ย ที่ที่กำลังเกิดเนี่ยเอ๊ะเหมือนเหมือนเหมือนเรา
มันเคยเกิดแล้ว
เหมือนเคยเกิดแล้วเหมือนเรารู้ว่าเมื่อไหร่มัน
อืม
เดจาวูเหรอ
เออเนี่ยเออ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
มันเป็นโดยตัวเขาเอง
อืม
อ๋อเคย
ว้าย
จริงไหมพี่
จริงเหรอ
เป็นเหมือนกัน
เคยเหตุการณ์อะไรที่เกิดเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่า
เป็น
เออ
ตัวเอง
เหมือนแบบบางทีเคยมาตรงนี้แล้วเอ้ยยังไม่ยังไม่เคยมาตรงนี้พอมาเสร็จเฮ้ยทำไมตรงนี้เหมือนมาแล้วก็เหมือนยืนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฉันเคยมาตอนไหน แล้วก็พูดคำนี้
แล้วแล้วแล้ว
เอออย่างเงี้ยค่ะเออเออ
แล้วแล้วที่หนักยิ่งขึ้นคือ ถ้ามีบุคคลหรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยที่เกิดขึ้นลำดับหนึ่งสองสามเนี่ยจะยิ่งตกใจมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวคอยดูนะไอ้คนนี้มาเดินตรงนี้เดี๋ยวคนนั้นต้องเดินมาชนแล้วมันต้องหกล้มไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นไปตามนั้นทุกอย่างเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะใช่
มันประหลาดมาก
มันมายังไงอะ
ไม่รู้ค่ะมันเคยเคยเคยแบบอย่างเงี้ยขับขับรถไป เดี๋ยวมันชนข้างหน้ามันก็ชนต่อหน้าหนูเลยอย่างเงี้ยก็เป็นก็อย่างเงี้ยก็เคยเป็นค่ะเออ
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เขามีของเขามาแต่ดั้งแต่เดิม
คือไม่ใช่แค่ลัคนาราศีกันนะคนที่เกิดลัคนาราศีกันต้องนึกนะอนาคตังสยานคือการล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยมักจะเกิดมีเกิดเป็นในสภาพที่กายบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ที่ไม่มีการปรุงแต่งเรื่องอารมณ์โลภะโทสะโมหะที่มากเกินจนเกินไป
เหรอ
อืม
มันก็จะมีความเนี่ยเป็นความที่เห็นได้ชัดในสิ่งที่จะเกิดขึ้น
แล้วหนูจะเชื่อเซนส์ตัวเองไหม
อ๋อ เชื่อค่ะ
เชื่อใช่ไหม
เชื่อ
อืม
เชื่อเพราะบางทีแบบอย่างสมมติฝันฝันว่าแฟนไปนอนกับ
อืม
ผู้หญิงคนเนี้ย
โอ้ถ้าเรื่องถ้าเรื่องแฟนนะนางจะแม่นมาก
อ๋อเหรอ
โอ้โอ้เขาบอกถ้าเรื่องแฟนนะไม่ว่ากี่คนกี่คนนะท่านถ้าเป็นถ้าเขารู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นอย่างนั้นนะคะก็ถ้าขอว่าแบบ ให้เห็นต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะให้ได้เห็น
ก็ได้เห็น
เวลาขอขอกับอะไร
<laughs>
ถามจริงๆ
ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองเราอยู่อะไรเงี้ย
คือพ่อแก่
เออถ้าไม่ใช่ดิหลายอย่างนี่ไม่ใช่พ่อ
อืม
มีอะไรมั่งคะมีอะไรมั่งคะ
แก่เนี่ยนะ โอ้โหเนี่ยนะคืองี้นะลัคนาอยู่ราศีกันดาวประจำตัวคือดาวพุธดาวประจำตัวไปอยู่ร่วมกับดาวอีกสี่ดวง
อืม
คือ พุธอังคารจันทร์เกตเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งพญานาคราชมีทั้งพ่อแก่คือฤาษีพระพจมุนี
อืม
มีทั้งพระพระรับประคนทัพซึ่งเรื่องจังหวะลีลาการร่ายรำนี่มีครบหมดเลยนะมีทั้งองค์พระพิฆเนศมีทั้งเทวดาประจำตัวที่คุ้มครองตนผีบรรพบุรุษนี่มีหลายอย่างมากนี่มีหลายอย่างคุ้มครองเป็น
อืม หืม
จริงเหรอพี่ต้อม
กองทัพ
หืมเล่ามา
เป็นกองทัพ
เล่ามา
ไหนพี่ลองเวลา
ไม่มันเริ่มมาได้ไงเริ่มมาได้ไง
อันนี้คิดว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาเวลาเราจะทำงานเวลาอะไรเงี้ยก็จะจะขอ
ไหว้ครู
ค่ะ
ขออยู่แล้วว่าเออต้องจะเข้าฉากนี้ฉากนี้นะขอให้พ่อแก่
ประสิทธิ
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะบอกอะไรเงี้ยแต่ว่า เออเคยมีเหมือนแบบ มีมีเขามาทักอะค่ะว่าให้ให้ต้องรับขันรับ องค์อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ก็ไม่เคยเชื่อค่ะก็ไม่เคยเชื่อแล้วก็แบบเคยเห็นแบบบางคนเขามาแล้วเขาอู้เป็นสันเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ <gasps> ไม่เอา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 ยังไงก็ไม่เอาอะไรเงี้ยก็ปฏิเสธมาเรื่อย
อืมอืมอืม
คุณรู้อยู่แล้วคุณมีอะไรรักษาตัวคุณเยอะอะไรคือทำสิ่งไหนที่ทำให้คุณรู้ว่าเออมีอะไรที่อยู่กับตัวคุณนะ
เอ่อที่เห็นชัดๆเลยนะคะตั้งแต่ตั้งแต่รับขันจ๋า
เดี๋ยว ความตายเคยปรากฏยังความเป็นความตายความเฉียดต่างๆเคยปรากฏ
สองครั้ง
อืมนั่นแหละ นั่นแหละคืออย่างหนึ่งที่ที่เขาจะอธิบายว่าเขาเลยรู้ว่ามีอะไรที่มากกว่าตัวเขา
อ๋อเหรอคุณเกือบตายมาแล้วด้วย
อืม
สามด้วยสาม
ยังไงยังไง
ไหนคุณลองเล่าสิครั้งที่หนึ่ง
เออเอาเล่าเล่าเดี๋ยว
ครั้งที่หนึ่งก็คือเรื่องนี้แหละค่ะว่าทำไมถึงต้องยอมรับขัน เพราะว่า ยังไงก็ไม่ทำยังไงก็ไม่เอาจนกระทั่งเป็นมาลาเรียขึ้นสมอง แล้ว
อืม
ฮะ
คุณแม่ มาลาเรียขึ้นสมองค่ะก็คือสลบสลบไปก็สามวันแล้ว
อืมอืม
อยู่ ไอซี ยู สามวันแล้วหมอบอกว่าโอเคคือมาตอนเนี้ยรู้แล้วว่าไม่ตายแต่ไม่รู้ว่าฟื้นขึ้นมาเนี่ย
จะเหมือนเดิมเปล่า
จะกลับมาเหมือนเดิมไหม
จะจำจำตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
พอฟื้นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงคุณแม่เรียกคุณแม่ก็ร้องไห้ต้องก็ตื่นขึ้นมาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่า เนี่ยโอเคเขาบอกมาว่าถ้าฟื้นแล้วไม่รู้จะปกติหรือเปล่าแต่ถ้าปกติแล้วแม่ขอแล้วกันขอให้รับขันแต่ที่ปาฏิหาริย์คือกันนั้นก็คือที่เชื่อว่าว่ามีมาสัมผัสก็คือตั้งแต่รับขันปุ๊บ
อืม
นกยุงเข้าบ้านค่ะนกยุงบินเข้าบ้านแล้ว
อืม
ใช่ตอน
อืม
ต้อมก็ไม่เคยรู้ว่านกยุงคืออะไร
นี้ดังมาก
อืม
ก็ก็เอามาเลี้ยงค่ะเพราะว่าหาคนแถวนั้นไม่ได้ว่านกยุง
นกยูงบินเข้าบ้าน
อืม
ใช่ค่ะก็เลยต้องตัดสินใจเลี้ยงแล้วก็ยังไม่ทราบว่าองค์ที่รับมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แต่ก็รับเรียบร้อยแล้วจนกระทั่งไปนำท่านมาถึงได้รู้ว่าพระแม่สุรสวดีค่ะ
อืม
อ๋อสุรสวดีโอเค
อื
อ๋อเขาขี่นกยูง
ม
แล้วนกยุงคือพาหนะ
อ๋
พระสุรสวดีไง
แล้วนกยูงก็ยังอยู่
อ
เพิ่งจะเสียไปได้สองปีเนี่ยค่ะ
อ๋อ
โอ้อยู่นาน
เลี้ยงมานาน
อยู่นานค่ะ
อยู่
เลย
ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
นาน อ๋ออันนั้นคือหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
พอครั้งที่สองเรื่องเป็นเรื่องตายที่เกิดขึ้นคือ
จมน้ำค่ะ
อ้าว
อืม
จมน้ำนี่สองสองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งเลย
สองครั้ง
อยู่ดีๆไปจมน้ำได้ไงคะ
ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอค่ะแล้วเป็นคนคิดว่าเป็นคนที่ว่ายน้ำแข็งมากแต่ก็คือว่ายน้ำข้ามคลองข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้กำลังตัวเราเองเงี้ยค่ะแล้วมันมีบัวอยู่ข้างล่าง
อืม อืม
มันก็ทำให้เรา ถูกตัดกำลังไปมั้งคะ
อืม
ก็ก็จมน้ำแล้วก็ดิ่งไปเลยว่าแบบเออไม่ไหวแล้วอะไร
แล้วยังไงอ่ะ
ก็หลับไปอีกสามวัน เหมือนกัน
ประหลาดมากเลยอะ
โอ้เขาเจอหนักๆสามครั้งเลยนะ
ค่ะ
ไอ้ที่พูดถึงความตายเนี่ยทำไมถึงถามเฉียดเพราะดวงชะตานี้มีดาวมุตยูคือดาวแห่งความตายอยู่บนหัวกุมอยู่กับจุดเกิด
ค่ะ
คนที่มีดาวมุตยูกุมจุดเกิดแปลว่าหนึ่งจะต้องเฉียดความเป็นเฉียดความตายเกิดมหัศจรรย์แปลกประหลาดในชีวิต
อืม
ในที่ที่หนึ่งที่เราไปอยู่ที่เราไปแสดงที่เราไปมีบทบาท แล้วคนบุญบารมีไม่เท่าถึงเราลาบเป็นหน้ากองแพ้พ่ายละหมด
อืมอืม
อย่างแปลกประหลาดอย่างไม่น่าจะเป็นนี่เป็นคนที่แปลกประหลาดมากนะ
แล้วตอนนั้นฟื้นได้ไงเออ
ฟื้นไหมเออ
ก็ไม่ทราบค่ะสามวันค่ะ
สามวันอะ ก็ฟื้นมาทำงานต่อได้
ก็ฟื้นมาทำงานต่อได้
แล้วมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกไหมคะตอนหลับไป
ก็ไม่รู้ก็ไม่มีไม่รู้เรื่อง
นางคงจำไม่ได้ไง เพราะว่าก็ยังเด็กเนาะตอนนั้นเนาะอืม
ค่ะ แต่ก็คือกับน้ำเนี่ย ก็เกิดอีกค่ะครั้งที่สองจนตอนนี้ไม่กล้าไปเกี่ยวกับกับน้ำที่มองข้างล่างไม่เห็นแล้วเพราะว่ากลัวมีคนทักเอาไว้ว่าถ้าครั้งที่สามคงไม่รอดเขาคงเอาไปจริงๆแล้ว
ไปจริง
อืมอืมหนูก็เจออีกครั้งหนึ่ง
อะไรเงี้ย อีกครั้งหนึ่งก็ไปถ่ายละครอีกเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เซฟไว้ให้เหมือนกันว่ามีโต๊ะให้นะแล้วน้ำจะไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีในฉากนั้นน่ะคือเด็กที่เอามาเล่นเข้าฉากคือสี่ขวบ
ตรงนี้นะเออเออ อืม
แล้วเหมือนเป็นละครที่แบบต้องระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วเราฆ่าเขาเพราะฉะนั้นชาตินี้ก็ต้องมาฆ่าเราพอจมน้ำไปช่วยลูกเนี่ยลูกก็จะต้องเหมือนกับแบบต้องจับเรากดน้ำตลอดเวลา
อืม
เออเออเออ
อืม
แต่ไอ้ช่วงจับกดน้ำเล่นไปเล่นมาต้องตกจากโต๊ะแล้วอีโต๊ะนั่นน่ะปรากฏว่า
หนูก็หลุดไป
ค่ะแล้วพื้นมันมันมันลึกมากก็ไม่ได้แล้วเด็กก็แบบ เอาเรากดน้ำอย่างเดียวเราก็ขึ้นหายใจไม่ได้จนในที่สุดก็แบบมีคน save อยู่ข้างๆสี่ห้าคนแล้วก็ช่วยด้วยช่วยด้วยก็ไม่มีใครช่วย
ฮะ
นึกว่า acting ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะต้องโยนไอเด็กคนนี้ไปให้ไกลที่สุดออกจากตัวให้ได้ก็ ฮืดสุดท้ายที่ลมหายใจจะมี ก็เลยโยนเด็กคนนี้ไปที่ที่คนที่แบบเขาเซฟอยู่ก็โยนไป
โยนน้อง
แล้วไอ้เฮือกสุดท้ายก็แบบ
ดันขึ้นมา
คำหาโต๊ะแล้วก็ขึ้นมาก็เลยถึงได้รู้ว่าไอ้เฮือกสุดท้ายของลมหายใจนี่มันเป็นยังไงอะ
จะขาดใจตาย
อื
นี่ส่วน
ม
เกือบแล้วค่ะ
ใหญ่เกิดจากการทำงานหมดเลยเนาะ
ทั้งน้ำหมดเลย
ซึ่งความจริงๆแล้วโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายขนาดนี้
ค่อนข้างน้อย
มันน้อยเพราะว่ากองถ่ายของพวกเราเนี่ย
มันน้อยมาก
ยังไงเขาก็ต้อง safety
ค่ะ
นักแสดงไว้อยู่แล้ว
คุณคุณคิดว่าอาจเกี่ยวกับพญานาค
ตอนนี้คิด
คิดว่ายังไง
เขาจะเอาคุณกลับไปเนี่ย
<laughs> ใช่
มีคนบอกคุณอีก
ไม่รู้แต่พอพอมาทักประโยคนี้ว่าแบบถ้าครั้งที่สามเขาเอาไปแน่
กลัวไหมคะ
กลัว
มีอีกไหมคะตามดวง
<laughs> กลัว
เดี๋ยวก่อนเรื่องกลัวพญานาคอย่ากลัว จุดธูปเก้าดอกแล้ว อธิษฐานที่หน้าพระพุทธรูปว่า เมื่อลูกนี้โตขึ้นจะให้บวชเณรหรือบวชพระแล้วอุทิศบุญให้องค์นาคราช หรือองค์เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องกับท้องน้ำจงได้คุ้มครองเราและลูกให้อยู่ยอดรอดปลอดภัย
อืม ครอบครัวครอบครัวของเราอืมอย่างนี้
ทำอย่างนี้นะแล้วไม่ต้องกลัวอีกแล้วจากนี้
แล้วต้องให้น้องวินบวชนะให้น้องวินบวช
ค่ะ
จะบวช
ปวด
ห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันบวชเถอะนะ
ได้เลยได้เลย
แต่ต้องตัวอีก นี่คือเหตุการณ์ที่คุณเกือบตายมาแล้วโดยที่แบบว่าวันจนถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเกิดจากอะไร
เคยสัมผัส
สัมผัสว่า
เหมือนรูปปั้นพญานาคเคยเคยเหมือนจับแล้วแบบเหมือนเขา เกล็ดเขาเลื่อนได้
อื
ก็เลยแบบ
ม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้ว
จริงเหรอ
กลัว
เมื่อกี้นี้เล่าถึงเรื่องอุบัติเหตุดูซิขนาดเป็นดารายังเกือบอุบัติเหตุเกือบตาย
ใช่ อืม
ช่วงนี้ราศีไหนต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุอาจจะถึงชีวิต
อุ้ยโอ้
โอ้โหอันนี้หนักนะแบบ อันที่จริงแล้วเนี่ยคนที่จะมีอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตต้องผูกดวงตามวันเดือนปีเกิดแบบ ทอล์คทะลุดาวเนี่ย
ค่ะ
คือต้องดูทะลุถึงพื้นพื้นดวงเดิมว่าเนี่ยดวงเขาไม่มีดวงที่ตายโหงไม่มีดวงที่อุบัติเหตุคือดวงต้อมไม่มีถูกต้องไหมอย่างนั้นมันเกือบตายเกือบก็ตายไปแล้วสิใช่ไหม
อืม
เพราะนั้นอันนั้นแปลว่าที่พูดถึงเนี่ยคือดวง ที่มีอุบัติเหตุหนักหนาสาหัสกันถึงตายเราไม่รู้หรอกเพราะ
ค่ะ
เราไม่ดูดวงของคุณแต่มีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุมีดบาดรถเฉียวชนเกือบชนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ได้แก่ชาวราศีมีนคือช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยต้องระวัง
อืมชาวราศีมีน
ราศี
เคยเห็นผีด้วยนะ
ก็นี่ไง
นี่เคยเห็นผีด้วยนะ
ประสบการณ์เขาบอกคุณเป็นคนที่ชอบมองเห็นอะไรเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับผี
เออ
อ๋อพี่ต้อมตัดสินใจมีผัวตอนดังๆเนี่ยนะ
ก็ถ้าไม่มีตอนดังจะมีตอนไหนล่ะ
พอตัวเอง
ไม่ได้ละคือคือเราอยู่ในกรงเนี่ยเราเรารับได้แต่พอมามองลูกแล้วเฮ้ยลูกไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวไม่ใช่นกที่อยู่จะมานั่งขังกรง
วันที่ตัดสินใจเห็นการกลับเขาบอกว่ายิ่งกว่าดูหนัง ซี เอส ไอ อีก
ใช่ เป็นโรคซึมเศร้าอยากจะฆ่าตัวตายตลอดเวลาหมอบอกว่าคุณมีแต่ตัวแต่คุณไม่ไม่มีวิญญาณ